อืมพี่นิดอยากกล่าวขอบคุณคุณหมอค่ะ ที่ช่วยรับพี่นิดไว้ เป็นคนไข้ดูแลเรื่องใบหน้าค่ะ พี่นิดรู้สึกว่าพี่นิดได้ชีวิตใหม่ค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้น คลินิกคุณหมอรู้สึกว่าสวยและปลอดภัยอะค่ะ คุณหมอจะไม่ยัดเยียดในสิ่งที่ทำไม่ได้ นิดอยากจะแนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอชลทิศค่ะ ที่ธีรพรการแพทย์นะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องใบหน้าได้ดีมากเลยค่ะ ดีเกินกว่าที่ดิฉันคาดในหมายในตัวดิฉันเองอีกค่ะ
ตอนแรกตั้งใจจะมาทำตาที่เนี่ยค่ะ เอ่อก็เลยเปิดอ่าอินเทอร์เน็ตดูทุกวัน แล้วคราวนี้เห็น Face Lock ดึงได้หลายจุด ก็เลยตัดสินใจมาแล้วก็ทำ Face Lock เลยอะค่ะ มั่นใจคุณหมอค่ะ ถ้าคิดว่าอยากจะทำให้สวยขึ้นเหมือนลดอายุไปได้เป็นสิบปีก็คงจะมาให้ถูกทางมาที่นี่ดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลัง คือมั่นใจอะค่ะ รวดเร็วแล้วก็สวยสมใจอะค่ะ
มาที่ธีรพรการแพทย์คืออยากจะมาทำตาสองชั้นนะคะ แต่เผอิญคุณหมอแนะนำว่าหางตาตกมาก แล้วก็คือแนะนำให้ทำ Face Lock แทน ก็รู้สึกพอใจที่ที่ดูโอเคขึ้น แล้วก็ก็มั่นใจทีมแพทย์ของธีรพรการแพทย์นะคะถ้าคิดอยากจะทำให้หน้าตาดูดีขึ้น หรือว่าปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำว่ามาที่ธีรพรการแพทย์นะคะ ก็มั่นใจในทีมงานคุณหมอค่ะ